สวัสดีครับ เราจะมาสร้างโปรเจกต์ครับ สร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ ใน A เอ่อ ATmega สิบหก ใน AVRStudio ก่อนอื่นก็ต้องคลิกไฟล์ครับ อ่า นี่ก็ปิดไปครับ คลิกไฟล์ครับ แล้วก็ชี้ไปที่ New คลิกโปรเจกต์ จากนั้นนะครับ ตรงนี้ต้องเป็น C เราจะเขียนภาษา C นะครับ C แล้วก็ทับ C พัดๆนะครับ จากนั้นตรงนี้เราก็ต้องคลิก G C C C executable project C ทับ C พัดพัดคลิกครับ หลังจากคลิกแล้วนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ชื่อครับ อ่า ให้ตั้งชื่อ name ครับ อ่า มันจะตั้งชื่อว่า ats ครับ เรียกว่า at ก็แล้วกัน มันก็จะเข้าชื่อให้สองอันเลยเหมือนกันนะครับ จากนั้นผมก็จะ browse นะครับ อ่า นี่ C user นะครับ ผมจะไว้ที่ อ่า desktop แล้วนะครับ คลิก browse แล้ว browse ผมจะคลิกไปที่ desktop อ่า แล้วจากนั้นก็ต้องสร้างโฟลเดอร์ใหม่ คลิก new folder เพื่อจะมาเก็บนะครับ at นะครับ ผมจะคลิกคลิกอย่างว่า at ตัวย่อ คลิกนะครับ ให้โฟลเดอร์ขึ้นมาในนี้นะครับ at จากนั้นก็คลิก select folder ครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวงานที่เราเขียนก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ at ครับ จากนั้นก็คลิกโอเคครับ มีให้เลือกนะครับ ผมจะใช้ ATmega สิบหก พิมพ์ชื่อเลยก็ได้ครับ จะได้ง่ายครับ ใช้ A ครับ หก A มันก็จะขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็จากนั้นก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็จะนี่นะครับ นี่ เอ เอส เอฟ Wizard ครับ เราให้คลิก at จุด c นะครับ ไฟล์ C นะครับ ก็ก็จะสร้างโค้ดขึ้นมาให้เลยนะครับ พร้อมเวลานะครับ วันที่นะครับ และเวลา ซึ่งดีมากครับ เพราะว่าถ้าไม่เขียนขึ้นมาเราก็ขี้เกียจเขียน ก็ไม่รู้วันที่เท่าไหร่ที่เราเขียนครับ อันนี้ก็เขียนมาให้นะครับ ก็ดีอย่างหนึ่งครับ ก็จะมี include เอ วี อาร์ นะครับ slash io จุด h นะครับ ก็รวม register ต่างๆของเขานะครับ อ่า int main void นี่ฟังก์ชันหลักนะครับ อ่า แล้วนี่ฟังก์ชัน while หนึ่ง คำสั่งไม่รู้จบ อันนี้ก็คือเขียนโค้ดเข้าไปครับ จากนั้นลองทำการ compile ครับ คลิก build ครับ จากนั้นก็คลิก build solution หรือกด เอฟ เจ็ด ก็ได้นะครับ ที่แป้นคีย์บอร์ด คลิก build solution อ่าเขาเขียนว่าไง build หนึ่ง successful นะครับนี่เขาเขียนว่าไงครับ build successful or up to date ศูนย์ fail ศูนย์ skip ก็เป็นว่าเรียบร้อยนะครับผมทำการสร้างโปรเจกต์ใหม่ใน AVRSTUDIO หกจุดสอง แต่ ภาษาไทยไม่ได้นะครับ ถ้าเราตั้งชื่อภาษาไทยมันก็จะไม่สามารถที่จะทำงานได้สำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ